สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันแต่เช้าเลยนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมนะคะ สถิติหวยที่ออกวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ย้อนหลัง สามสิบ ปีด้วยกันนะคะ มาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆกันเช่นเคยเลยเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะคะ ว่าแนวทางงวดนี้จะได้เลขอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูเลขออกบ่อย เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่ง ออกทั้งหมดหนึ่งครั้งจะมีประมาณดังนี้ค่ะ ก็ภายใน สามสิบ ปีนะคะ สำหรับเลขท้ายสามตัวบนก็ยังไม่มีเลขไหนที่ออกซ้ำกันเลยนะคะ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็แคปไว้ได้เนาะ ต่อมาค่ะ เรามาดูเลขท้ายสองตัวรางวัลที่หนึ่งกันบ้าง หรือสองตัวบนออกทั้งหมดสามครั้งได้แก่เลข เจ็ด หนึ่ง ต่อมาค่ะ ออกทั้งหมดสองครั้งได้แก่เลข สี่ เจ็ด สอง สาม หก ศูนย์ ต่อมาค่ะ ออกทั้งหมดหนึ่งครั้งจะมีประมาณดังนี้ค่ะ ก็ลองแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้นะคะ สำหรับเลขสองตัวบน ต่อมาค่ะ เมื่อเรานำมาแยกตามหลัก เรามาดูหลักร้อยกันก่อน เลขสี่ เลขเก้า มาด้วยกันทั้งหมดหกครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสอง มาด้วยกันทั้งหมดสี่ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขห้า เลขหก มาด้วยกันทั้งหมดสามครั้ง รองลงมาค่ะ เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสาม มาด้วยกันทั้งหมดสองครั้ง รองลงมาค่ะ เลขเจ็ด เลขแปด มาด้วยกันทั้งหมดหนึ่งครั้งในส่วนของหลักร้อย ต่อมานะคะ เรามาดูหลักสิบกันบ้าง เลขเจ็ด มาด้วยกันทั้งหมดหกครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสี่ มาด้วยกันทั้งหมดห้าครั้ง รองลงมาค่ะ เลขศูนย์ เลขห้า เลขหก มาด้วยกันทั้งหมดสี่ครั้ง รองลงมาค่ะเลขสองมาด้วยกันทั้งหมดสามครั้ง รองลงมาค่ะเลขหนึ่งเลขสามเลขแปดเลขเก้ามาด้วยกันทั้งหมดหนึ่งครั้งในส่วนของหลักสิบ ต่อมานะคะเรามาดูหลักหน่วยกันบ้างเลขหนึ่งมาด้วยกันทั้งหมดหกครั้ง รองลงมาค่ะเลขสามเลขเจ็ด มาด้วยกันทั้งหมดห้าครั้ง รองลงมาค่ะเลขศูนย์มาด้วยกันทั้งหมดสี่ครั้ง รองลงมาค่ะเลขสี่เลขเก้ามาด้วยกันทั้งหมดสามครั้ง รองลงมาค่ะเลขแปดมาด้วยกันทั้งหมดสองครั้ง รองลงมาค่ะเลขสองเลขห้ามาด้วยกันทั้งหมดหนึ่งครั้ง แล้วก็เลขหกไม่เคยมาเลยในส่วนของหลักหน่วยนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูเลขท้ายสองตัวหรือเลขล่างกันบ้าง ออกทั้งหมดสองครั้งได้แก่เลขแปดสาม สองหก สามเก้า ห้าหนึ่ง หกห้า สองเก้า หกหก ต่อมาค่ะออกทั้งหมดหนึ่งครั้งจะมีประมาณดังนี้นะคะ ก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลได้นะคะเลขท้ายสองตัวเลขล่างเนาะ ต่อมาค่ะเมื่อเรานำมาแยกตามหลักหลักสิบ เลขหกมาด้วยกันทั้งหมดเจ็ดครั้ง รองลงมาค่ะเลขห้ามาด้วยกันทั้งหมดหกครั้ง รองลงมาค่ะเลขสองมาด้วยกันทั้งหมดห้าครั้ง รองลงมาค่ะเลขแปดมาด้วยกันทั้งหมดสี่ครั้ง รองลงมาค่ะเลขสามมาด้วยกันทั้งหมดสามครั้ง รองลงมาค่ะเลขหนึ่งเลขเจ็ดมาด้วยกันทั้งหมดสองครั้ง รองลงมาค่ะเลขเก้ามาด้วยกันทั้งหมดหนึ่งครั้ง รองลงมาค่ะเลขศูนย์เลขสี่ไม่เคยมาเลยในส่วนของหลักสิบ ต่อมานะคะหลักหน่วย เลขหกมาด้วยกันทั้งหมดแปดครั้ง รองลงมาค่ะเลขเก้ามาด้วยกันทั้งหมดห้าครั้ง รองลงมาค่ะเลขหนึ่งมาด้วยกันทั้งหมดสี่ครั้ง รองลงมาค่ะเลขสามมาด้วยกันทั้งหมดสามครั้ง รองลงมาค่ะเลขศูนย์เลขสี่เลขห้าเลขเจ็ดเลขแปดมาด้วยกันทั้งหมดสองครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสองไม่เคยมาเลยในส่วนของหลักหน่วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสถิติหวยที่แอดนำมาฝากกันเนาะก็เดี๋ยวต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของเลขเด็ดสำนักดัง เอฟ ซี ท่านใดต้องการหาข้อมูลสำนักไหนเราก็สามารถเม้นพูดคุยกันใต้คลิปได้เดี๋ยวแอดจะหามาแบ่งปันกันให้นะคะส่วนคลิปนี้แอดก็ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ